เป็นไงคะเมื่อกี้เรามีแผ่นสะดุดนะคะคุณครู คุณครู ปลายทางเลยเอาเพลงมาให้ใหม่แต่ว่าคุณครูเห็นว่าเด็กๆก็ต้องเป็นไงคะ ก็ต้องเปลี่ยนเพลงนะคะเมื่อกี้คุณครูขอโทษด้วยในเรื่องของ เพลงเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งอยากจะให้เข้ายุคเข้าสมัยกับในเรื่องของการเรียนของเรานะคะช่วงนี้เรายังอยู่ในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเด็กๆก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทยวิชาอื่นๆนะคะเราก็อยู่ในหน่วยเดียวกันดังนั้น ในเมื่อเราเรียนหน่วยนี้เด็กๆก็ควรที่จะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะช่วงนี้เห็นว่าเด็กๆจะเรียนในเรื่องของ ราย เรามีรายได้และเราก็มีรายจ่ายใช่ไหมคะรายได้มาจากไหนคะลูก รายได้มาจากไหนคะ อ่ะกลุ่มที่หนึ่งรายได้มาจากไหนคะลูก การทำงานนะคะการทำงานทุกอย่างนะคะมีการ เรียกว่าได้รายได้เข้ามาโดยเฉพาะรายได้ของใครคะลูก ของใครคะ ของตัวเราเออของคุณพ่อคุณแม่นะคะตัวเรามีรายได้ยังคะลูก ยังนะคะเรายังไม่มีรายได้แต่เราก็ได้จากคุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กๆจะเห็นว่ารายได้คุณพ่อทำงานคุณแม่ทำงานอาชีพอะไรก็ตามเราเรียกว่าอาชีพที่เกิดรายได้ก็เรียกว่าอาชีพที่สุจริตนะคะถ้าอาชีพที่ไม่สุจริต เป็นการ เป็นการดีไหมลูกที่เรานำมาใช้ประโยชน์จากการได้นำเงินจากสิ่งที่ผิดกฎหมายมาใช้ในครอบครัวของเราดีไหมคะ ดีไหมเอ่ยไม่ดีนะคะอ่าวันนี้คุณครูมีข่าวมาให้เด็กๆดูซิว่าข่าวที่ไม่ดีเนี่ย เกี่ยวข้องกับนะคะการ อ่าภาพนี้ภาพนี้คิดว่าเป็นเรื่องอะไรคะ การตัดไม้ ตัดไม้ทำลายป่า ตัดไม้ขายแสดงว่าอาชีพนี้สุจริตไหม ไม่สุจริตแล้วนะคะ เด็กๆจะเห็นว่านี่การเป็นการทำลายทำลายเลยลูกทรัพยากรป่าไม้เราบอกว่าต้องช่วยกันปลูกป่าต้องช่วยกันดูแลทรัพยากรป่าไม้แต่ก็ยังมีกลุ่มหนึ่งที่ยังคงอะไรคะลูกยังคงหาอาชีพ รายได้เข้าตัวเองโดยการลักลอบตัดไม้นะคะนี่เป็นไม้ประยูง เจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็ตำรวจจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเหตุเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดทางภาคอะไรคะลูก ภาคอีสานนะคะ ได้จับรถบรรทุกลักลอบขนไม้พยูงพบของกลางเป็นไม้พยูงรวมสี่สิบสามท่อนนะคะ มูลค่าที่ยังไม่แปรรูปกว่า ห้าแสน บาทเห็นไหมคะคิดเป็นมูลค่าแล้วก็จะเห็นว่าราคา ต้นไม้ที่ตัดมาเนี่ยแต่ เมื่อ ตัดไปแล้ว เราทำลายธรรมชาติใช่ไหมคะสิ่งแวดล้อม บ้านเมืองนั้นก็เป็นไงก็อาจจะเจอภัยธรรมชาติติดตามมานะคะลักษณะเดียวกันนอกจากเรื่องของอาชีพรายได้ที่คุณครูว่าแล้วก็ยังมีเรื่องของ นะคะอีกข่าวหนึ่งเด็กๆจะเห็นว่าช่วงเมื่อวานเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยคุณครูดูข่าวนะ จับเรื่องยาเสพติดเนี่ยได้ทั้งหลายจังหวัดนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของ รายได้ที่ถูกกฎหมายไหมลูก ถูกกฎหมายไหมคะ ไม่ถูกกฎหมายนี่เราเรียกว่านะคะตำรวจทหารร่วมกันตรวจสอบของกลางยาบ้าจำนวน สองล้านกว่าเม็ดนะคะ ดูสิ จำนวนเยอะ ยาไอซ์และเฮโรอีน มูลค่าหลายร้อยล้านบาทนะคะนี่จังหวัดเชียงรายนะคะข่าวนี้จังหวัดเชียงรายจะเห็นว่าเรามีปัญหาสังคมในเรื่องของยาเสพติด นี่ก็เป็นภัยธรรมชาติเหมือนกันนะคะภัยธรรมชาติก็คือเรา ได้รับผลกระทบจากจากอะไรนะกลายเป็นภัยสังคมนะคะผลกระทบตามมาก็คือเด็กๆเยาวชนเองก็อาจจะติดยาเสพติดได้ ดังนั้นเราต้องช่วยกันปราบปรามนะคะไม่ให้เกิดไม่ให้มีในชุมชนของเราเป็นการดีที่สุดนะคะะวันนี้คุณครูนำข่าวมาฝากแล้วเอามีข่าว กุ๊กกิ๊กให้เด็กๆชมดีกว่าเป็นเรื่องของอะไรคะ เป็นเรื่องเฮฮาบ้างนะคะเราฟังข่าวเครียดๆเราก็มาดูข่าวสนุกสนุกอ่ะมาดูข่าวต่อมานะคะข่าวนี้ก็บอกว่ากุ๊กกิ๊กเฮฮาเป็นยังไง ใครรู้จักบ้างเนี่ยที่อยู่นะ ก็เรียกอะไรคะ ซันตาคลอสนะคะซันตาคลอสหรือเซนเด็กๆบอกว่าเซนต้าซันตาคลอสเกิดที่เมืองไหนอ้าวเรามาดูข่าวต่างประเทศนะคะ เริ่มแล้วอ่าข่าวบอกว่าเริ่มแล้วคนงานนำหุ่นซันตาคลอสออกมาตั้งโชว์และทำความสะอาดที่ร้านบนถนนสายหลักของมะนิลา เทศกาลคริสต์มาสของฟิลิปปินส์เริ่มตั้งแต่ต้นกันยายนนะคะประเทศอะไรกันลูก ฟิลิปปินส์นะคะฟิลิปปินส์ก็เป็นประเทศกลุ่มอาเซียนของเรานี่แหละนะคะอ้าวคราวนี้ให้เห็นว่าเป็นไงเทศกาลของเขาเนี่ยเขามีในเทศกาลเดือนต้นเดือนกันยายน ของเราก็ประมาณเดือนธันวาคมใช่ไหมคะอ่านี่ก็เป็น ให้เด็กๆได้เห็นความสุขของเด็กๆบ้าง อ่ามาดูข่าวที่สองนะคะเราอยู่ในเรื่องของการซื้อการขายการรับประทาน หลัก ก็เรียกว่าการดำรงชีวิตนะคะ อ้าว ผู้หญิงคนนี้บอกว่าสักชิ้นไหมคะ ถามเด็กๆว่าสักชิ้นไหมคะ อ่า โอ้เด็กๆอยากอยากกินหรือเปล่าเนี่ย นะคะพนักงานสาวนำพิซซ่าออกจากเครื่องขายและก็อบพิซซ่าอัตโนมัติ ซึ่งนำมาร่วมแสดงในงานอุตสาหกรรมเครื่องขายสินค้าอัตโนมัติที่เมือง โคโลนประเทศเยอรมนีนะคะข่าวนี้ข่าวนี้ไม่ใช่เมืองไทยแต่เป็นต่างประเทศประเทศเยอรมันนะคะ เอาละนี่ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของการดำรงชีวิตของเราต้องมีการกินใช่ไหมการซื้อการขายเราเรียกว่าเป็นหลัก ปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต นอกจากนั้นนะ ในแต่ละวันเราต้องต้องการอะไรลูกอ่ะให้ดูวันนี้ เอาอยู่ในข่าวในหนังสือพิมพ์นี่แหละเอามาเป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอาหารรสเด็ดเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทไหน เราเรียกว่าเป็นปัจจัยที่หนึ่ง ของ ของคนไทยเลยในเรื่องของการกินใช่ไหมเรากินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่ใช่สามมื้อบางคนกินห้ามื้อ บางคนก็กินเป็นไงเช้ายันเย็นเลย ของวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทไหนนะคะะให้เด็กๆได้เห็นอีกว่าปัจจัยสี่มาดูอีกภาพหนึ่งนะคะอาหารเนี่ยก่อนจะเที่ยงเด็กๆคงจะหิวแล้วแต่คุณครูเชิญชวนให้เห็นว่าอาหารเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการดำรงชีวิตของเราใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องรับประทานอาหารได้ครบ ห้าหมู่ในแต่ละหนึ่งวันนะคะ วันนี้เราก็ไปต่อไม่ใช่เฉพาะอาหารเท่านั้นนะคะที่ความต้องการของเราอะไรอีกคะลูก ของใช้ อ่ะมีอะไรอีก มาดูภาพต่อมานะคะปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตของเราต้องการอะไรอีกคะ อะไรคะลูก เสื้อผ้าจำเป็นต้องใช้ไหมคะ จำเป็นนะคะจำเป็นสิ่งของเครื่องใช้อีกหลายๆอย่างที่เด็กๆจะเห็นว่ามีความจำเป็นในชีวิตประจำวันเรานะคะ โดยเฉพาะ ปัจจัยสี่ที่คุณครูบอกของใช้ต่างๆเราก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะคะ เอาละค่ะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปดูว่าเรามีรายได้แล้วเรามีรายจ่ายเราก็จะต้องมีการซื้อสินค้าในแต่ละวันอ่ะไปดูซิวันนี้ใบความรู้ของเราเรื่องอะไรไปดูพร้อมๆกันนะคะ